สวัสดีค่ะ เพื่อนๆนะคะ วันนี้เรามาเจอกันช่วงกลางวันบ้าง นะคะ กลางวันตอนเที่ยงพอดีเลยเนาะเที่ยงทานอาหารนะคะ ก็ถ้าเกิดใครเปิดไลฟ์มาเจอครูอ้อก็หยุดดูสักนิดเนาะแล้วก็กินข้าวไปนะอาจจะแบบ อาจจะเป็นช่วงกินข้าวไปเพลินๆว่าวันนี้เรามาคุยกันเรื่องอะไรนะคะจริงๆแล้วก็ อยากจะคุยเรื่องการปิดการขายบ้างนะคะ เพราะว่าจริงๆเรื่องการปิดการขายก็สำคัญเหมือนกันในการที่จะแบบ เขาเรียกว่า ให้มีรายได้เนาะ developer เนี่ยทำบ้านขายหรือทำคอนโดขายเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดคือทำยังไงให้ปิดการขายให้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเรามาคุยกันเรื่อง 5 วิธีปิดการขายเมื่อลูกค้าบอกว่าโครงการ คุณทำไมแพงจัง คำว่าแพงนี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นคำที่เราได้ยินอยู่บ่อยๆ เวลาที่เราจะทำการขายนะคะ มีคนเข้ามาแล้วนะคะโอ้ยคุณพลอยแดงค่ะมาให้กำลังใจครูอ้อสวยจังเลยค่ะ ขอบคุณค่ะโอ้นึกว่าอ้ำพัชราภานี่แบบเชียร์กันสุดฤทธิ์เนาะโอเคนะคะ เดี๋ยวครูอ้อก็จะมาพูดเรื่อง 5 วิธี ปิดการขายเมื่อลูกค้าบอกว่าทำไมโครงการคุณราคาแพงจัง เราจะมี ข้อเขาเรียกว่าข้อไม่ใช่ข้อโต้แย้งนะคะ ข้อที่จะทำให้ลูกค้าเข้าใจนะคะ ว่าทำไมโครงการของเราเนี่ยทำไม มันราคาสมเหตุสมผลไหมนะคะ ข้อที่1นะคะ ลองถามลูกค้าค่ะ กลับไปว่าลูกค้าค่ะ เปรียบเทียบกับโครงการอะไร หรือสินค้าแบบไหนนะคะ ร้อยละ 60-70 เนี่ย ลูกค้าก็บอกว่าแพงแหละ แต่ลูกค้าส่วนมากค่ะ ก็จะไม่เข้าใจองค์ประกอบข้างในเลยว่ามันแพงเพราะอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเทียบให้ลูกค้าเห็นนะคะว่าที่ราคาสูงมันเพราะอะไรอะค่ะ อย่างเช่นแค่ผนังอะค่ะ การก่อสร้างที่ แตกต่างกันราคาก็จะแตกต่างกันละนะคะ หรือจะว่าจะเป็นโครงสร้างนะคะ เสาเข็มนะคะ แล้วก็แม้กระทั่งแบรนด์เอง หลายๆผู้พัฒนาโครงการนะคะ หรือว่า developer ค่ะ ก็จะมีเขาเรียกว่าแบรนด์นะคะ ที่เขาจัดอันดับนะคะว่าแบรนด์ไหนเป็นแบรนด์เกรด A แบรนด์ไหนเป็นแบรนด์เกรด B หรือว่าแบรนด์เกรด C นะคะ เมื่อเราทราบว่าลูกค้าค่ะ เปรียบเทียบเรากับโครงการไหนค่ะ เราสามารถเปรียบเทียบให้ลูกค้านะคะ เข้าใจว่า tier 1เนี่ย tier A เกรด A เลยเนี่ยนะคะ มันราคาประมาณเท่าไหร่นะคะ มันมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะคะ หรือว่า tier B เนี่ยเกรด B ลงมาเนี่ย มันมีองค์ประกอบอะไรบ้าง วัสดุเป็นแบบไหนบ้างนะคะ location แบบไหนที่เป็นเกรด B นะคะ ลูกค้าก็จะ เข้าใจมากขึ้นนะคะ เมื่อลูกค้าเข้าใจว่าแบรนด์ที่เขามองหาเนี่ยเป็นอะไร เขาก็จะเข้าใจในส่วนของจริงๆเขาก็มีbudget ในใจอะค่ะ แต่เขาก็อาจจะคิดว่าที่เขามองอยู่เนี่ย แบรนด์เนี้ยเหมาะกับเขา Budget เขาน่าจะถึงหรือไม่ถึงนะคะเราต้องเขาเรียกว่าให้ความรู้นะคะว่าวันนี้ แบรนด์ที่เขามองหาเนี่ยเขาเรียกว่า ถูกจริตกับเขาหรือเปล่า match กับเขาหรือเปล่านะคะอย่างอ้อจะยกตัวอย่างให้ฟังค่ะบ้านที่เป็นขนาด4ห้องนอนเนี่ย นะคะ มันก็มี product ที่เป็นบ้านขนาด4ห้องนอนเหมือนกันแต่ทำไมราคาแตกต่างกันล่ะนะคะเราจะเห็นได้ว่าบางบ้านเนี่ยก็จะเป็นแบบองค์ประกอบเป็นบ้านสไตล์ modern เลย นะคะค่าก่อสร้างก็ไม่แพงนะคะไม่มี facade นะคะแต่บ้านอีก ในเกรดหนึ่งนะโอ้โห facade มาอลังการมากแบบบ้านทำยากยากมากนะคะก็จะทำให้ลูกค้าเข้าใจนะคะเรื่องแบรนด์นะคะ โอ้มีคนเข้ามาดร.ออยสวัสดีค่ะครูอ้อคนเก่งขอบคุณค่ะดร.ออยนะคะ นะมาข้อที่2กันเลยนะคะ ให้เราเนี่ย ข้อ2นะคะให้เราเนี่ยถามลูกค้าว่าลูกค้าเนี่ยไม่ชอบ ฟังก์ชันบ้านส่วนไหนหรือ ตัดส่วนไหนไปบ้างไหมคะ เพื่อเราจะลดราคาได้บ้างนะคะอันนี้แล้วแต่โครงการเลยค่ะนะคะถ้าเกิดเป็นโครงการที่ สร้างเสร็จแล้วพร้อมขายเนี่ยอาจจะ ตัดไม่ได้เนาะอาจจะต้องเพิ่มไป เพิ่มให้ลูกค้าปิดการขายนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นโครงการที่เขาเรียกว่าขายกระดาษหรือขาย off plan อยู่อะค่ะเราสามารถแล้วแต่ policy ของ developer อันนี้จะพูดให้ฟังว่าแล้วแต่ policy ของ developer เลยว่า จะอยากให้ปรับเปลี่ยนในบางส่วนได้หรือเปล่านะคะหรือ developer หรือว่าผู้พัฒนาโครงการยังไม่ได้สั่งของจาก supplier อันนี้น่าจะคุยกันได้นะคะแต่ตามจิตวิทยาลูกค้าค่ะ ลูกค้าไม่อยากให้ตัดอยู่แล้ว เพราะอะไรเวลาลูกค้าค่ะเข้ามาที่บ้านตัวอย่างหรือห้องตัวอย่างค่ะลูกค้าจะได้ feeling ที่แบบ ฉันอยากได้อันนี้ก็สวยอันนี้ก็จำเป็นนะอันนี้ก็ดีไม่น่าตัดเสียดายนะคะ ไม่ตัดดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้น จะทำให้ลูกค้ารู้สึกได้ว่าที่ราคาแพงหรือที่ราคาสูงเพราะว่ามันฟังก์ชันเต็มนั่นเองนะคะลูกค้าไม่อยากตัดเนี่ยเพราะว่าลูกค้าไม่อยากตัดเองนะคะเดี๋ยวครูอ้อจะยกตัวอย่างให้ฟังอย่างเช่น บ้านราคา50ล้านใช่ไหมส่วนมากอะในปี2ปีนี้เขาก็จะทำบ้านที่เป็นให้ครัวเต็มเลยเป็นระดับ world class ครัวนี่ก็ราคาหลักล้านนะคะหรือว่ามีสระว่ายน้ำด้วยสระว่ายน้ำก็ราคานี่ก็เหยียบล้านเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าบอกว่า เรานำเสนอไปว่าเราจะอยากลดราคาแต่เราตัดฟังก์ชันที่ไม่ให้ครัวได้ไหมนี่ลดราคาเป็นไปเป็นล้านเลยนะหรือว่าสระว่ายน้ำอีก ลูกค้าจะรู้สึกไม่อยากตัดนะคะเพราะว่าอันนี้ก็สำคัญนะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็น option ในบ้านที่แบบ ที่สำคัญ เพราะฉะนั้นลูกค้าจะรู้ละที่ราคาสูงเพราะว่ามันมีฟังก์ชันตรงนี้เข้ามานั่นเอง นะคะเหมือนห้องชุดเหมือนกัน ถ้าเกิดห้องชุดที่ตกแต่ง fully furnished หรือตกแต่งครบเนี่ยนะคะก็จะราคาสูงกว่า ห้องที่ไม่ตกแต่งเลยนะคะถ้าเกิดลูกค้ามี budget เท่านี้ อยากได้ห้องที่ไม่ตกแต่งก็ราคานี้นะคะถ้าเกิดตกแต่งก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะย้ำให้ลูกค้าเข้าใจว่าที่มันราคาสูงเนี่ยเพราะว่ามันมีฟังก์ชันเต็มนั่นเองนะคะโอเคค่ะ ข้อ3นะคะ เราต้องชี้แจงให้ลูกค้าเข้าใจว่า โครงการเราเนี่ย ราคาสูงเพราะว่าอะไรเพราะว่าต้นทุนสูงนะคะ เราจะเทียบให้ลูกค้าค่ะเข้าใจเป็นส่วนๆเลยอะค่ะอย่างเช่นวัสดุที่เราใช้นะคะ ถ้าเกิดลูกค้าเทียบกับอีกโครงการหนึ่งที่วัสดุที่ไม่ดีเลยนะคะเราต้องเทียบแบบนี้ค่ะ เราต้องเทียบว่าการที่ลูกค้าซื้อบ้านได้ในราคาถูกแต่วัสดุที่เขาใช้อะค่ะต้องซ่อมแล้วซ่อมอีกอันนี้ก็เสียอันนี้ก็เสีย ต้นทุนเขาสูงหรือยัง ถือว่าแพงเลยค่ะเพราะว่ามันใช้งานได้ไม่ ยั่งยืนไม่จีรังยั่งยืนนะคะเราเทียบให้ลูกค้าเห็นว่าลูกค้าซื้อในราคาที่สูงกว่านิดนึงแต่ลูกค้าสามารถใช้งานได้ยาวนานเลยนะคะเทียบให้ดูเลยว่ากี่ปีกี่ปีนะคะ อันนี้เป็นการโปรแกรมให้ลูกค้ารู้สึกว่าอะไร ลูกค้ารู้สึกว่าสินค้าที่คุณภาพดีนะคะก็จะราคาสูงเขาเรียกว่า คุณภาพสมราคาค่ะอันนี้คือ keyword เลยคุณภาพสมราคา เพราะว่าลูกค้าจะรู้สึกว่าเออใช่เนาะ ถ้าเกิดเป็นอย่างเนี้ย วัสดุแบบเนี้ยของอันเนี้ยถ้าเกิดเราซื้อ ราคาที่สูงเนี่ยเราจะใช้ได้ยาวนานเลยไม่ใช่ว่าซื้ออันเนี้ยโอ้โหใช้ได้แค่ปีเดียวเนาะ ปีเดียวเสร็จซ่อมแล้วซ่อมอีกต้องเปลี่ยนใหม่อีกโอ้โหราคาสูงละอันนี้แพงแล้วนะคะต้องให้ลูกค้าเข้าใจแบบนี้นะคะ ข้อที่4ค่ะนะคะคืออะไร ข้อที่4คือบอกลูกค้าว่าการซื้อครั้งนี้อาจจะแพง แต่ในอนาคตเนี่ยโครงการเนี่ยน่าจะแพงกว่านี้ค่ะ นะคะ เราจะเห็นได้ว่านะคะข่าวหลายสำนักเลยนะคะตอนนี้ค่ะผู้พัฒนาโครงการหรือ Developer ค่ะมาลงทุนในแนวราบเยอะมาก แล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ มันเป็นโอกาสของผู้ซื้อจริงๆนะคะในยุคนี้ก็คือ ในช่วงระบาดโควิด -19 เนี่ยคนที่พร้อมในเรื่องเครดิตนะคะคนที่พร้อมในเรื่องเงินสดนะคะ ก็จะซื้อของได้ราคาที่คุ้มค่าอยู่แล้วนะคะแต่องค์ประกอบในส่วนของต้นทุน ในการที่ผู้พัฒนาโครงการนะคะ แนวราบเนาะพอแย่งกันที่จะพัฒนาให้ของที่เป็นลักษณะแนวราบเนี่ยบ้านเดี่ยวนะคะทาวน์เฮาส์เนี่ยต้นทุนต่างๆในการทำโครงการก็จะเพิ่มขึ้น หนึ่งคืออะไร ค่าที่ดินก็ต้องเพิ่มอยู่ละนะคะ ข้อ2ค่าก่อสร้างนะคะค่าก่อสร้างมันก็ต้องเพิ่มอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นค่าเหล็กเราจะรู้ณวันนี้เรารู้ได้เลยว่าค่าเหล็กตอนนี้แพงขึ้นมากนะคะเป็นไปไม่ได้เลยที่การ develop หรือพัฒนาโครงการเนี่ยต้นทุนจะเหมือนเดิมไม่มีทางแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราสามารถบอกลูกค้าได้เลยค่ะว่าตอนนี้ บ้านเนี่ยก็ราคาสูงอยู่แล้วนะคะ แต่ ในอนาคตเนี่ยต้นทุนที่เพิ่มขึ้นขนาดนี้ก็ยิ่งทำให้นะคะบ้านราคาสูงขึ้นไปอีก ถ้าเกิดเขาไม่ซื้อนะวันนี้เนี่ย ในปีหรือ2ปีข้างหน้าต้นทุนเขาอาจจะเพิ่มขึ้นประมาณเขาอาจจะต้องซื้อแพงขึ้น 20-30% นี่อ้อพูดถึงสินค้าที่เป็น บ้านนะคะตอนนี้เนาะพูดถึงสินค้าที่เป็นบ้านนะคะยิ่งบ้านที่ใกล้รถไฟฟ้าค่ะใกล้แหล่งชุมชนใกล้แหล่งงานนะคะตอนนี้อยู่ในภาวะที่กำลังเขาเรียกว่าอยู่ในภาวะที่ซื้อได้นะคะ บอกลูกค้าเลยค่ะ ในอนาคต ก็อาจจะซื้อไม่ได้แล้วในราคาที่เราเห็นอยู่ณวันนี้นะคะบอกลูกค้าไปเลยค่ะนะคะอย่างมั่นใจเพราะว่ามีข่าวหลายสำนักออกมาอยู่แล้วนะคะว่าวันนี้นะคะหลายๆเจ้าหลายๆ developer นะคะเข้ามาพัฒนาโครงการที่เป็นบ้าน ใกล้รถไฟฟ้าส่วนต่อขยายค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้นทุนไม่เหมือนเดิมแล้วค่ะนะคะเพราะฉะนั้นบอกลูกค้าไปเลยค่ะนะคะ มีใครเข้ามาอีกนะคะ ข้อ5นะคะอันนี้จะเป็นข้อที่เราสามารถ เขาเรียกว่ารู้ข้อโต้แย้งในใจของลูกค้าแล้วก็สามารถปิดการขายลูกค้าได้นะคะถ้าเกิดเรารู้ปัญหาที่ลูกค้าติดอยู่ในใจนะคะเราต้องถามลูกค้าไปเลยค่ะ ใช่เฉพาะราคาหรือเปล่าที่เป็นประเด็นที่ลูกค้ายังไม่ซื้อหรือยังไม่ตัดสินใจค่ะนะคะ เพราะว่าอะไรเราต้องเช็คประเด็นอื่นๆด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดลูกค้าติดที่ราคาเราไปแก้ปัญหาเรื่องการลดราคานะคะไปปรับต้นทุนของราคาให้อย่างที่ลูกค้าค่ะ ต้องการละนะคะแต่ว่าอยู่เฉยก็มีปัญหาอื่นเข้ามาอีกนะคะมันก็ไม่สามารถทำให้เราปิดการขายได้นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเคลียร์ด้วยคำถามนี้นะคะว่าอะไรคือเป็นปัจจัยหลักจริงๆที่ทำให้ลูกค้านะคะไม่ซื้อโครงการเรานะคะไม่ว่าจะเป็น location นะคะวัสดุนะคะแบบบ้าน หรืออะไรก็ตามที่เราสามารถที่จัดลำดับข้อมาได้เลยว่าอันไหนที่ ทำให้ลูกค้าตัดสินใจอะค่ะข้อสุดท้ายเนี่ยข้อ5เนี่ยสำคัญมากนะคะเราจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ลูกค้าบอกว่าแพงเนี่ยลูกค้าบอกปัดเฉยๆหรือเปล่า นะคะบอกปัดคือไม่อยาก จริงๆแล้วไม่ได้ชอบหรอกแต่ให้เหตุผลว่าแค่ราคาแพง อาจจะ มันอาจจะไม่ดีนะคะเพราะเราจะใช้ข้อนี้ในการเขาเรียกว่าพัฒนาสินค้าหรือการทำการตลาดนะคะในถัดไปนะคะถ้าเกิดลูกค้าคนนี้ไม่สามารถที่จะซื้อเขาเรียกว่าติดที่อะไรนะคะเราก็จะสามารถ ได้ข้อมูลตรงนี้นะคะมาพัฒนา ในถัดๆไปนะคะ มีคนเข้ามาแล้วสวัสดีค่ะ คุณอ้อยอ๋อครูอ้อคนสวยค่ะคุณอ้อยสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะมาให้กำลังใจกันเนาะมาช่วงกลางวันเพราะว่าวันนี้คิดว่าก็อยากจะเขาเรียกว่ามาช่วงกลางวันบ้าง กลางคืนอาจจะเห็นแบบเป็นฉากเดียวใช่ไหมฉากแบบมีหนังสือโต๊ะทำงานอะไรค่ะเราก็มาเปลี่ยนบรรยากาศแบบเขียวๆนะคะนอกบ้านริมระเบียงบ้างแต่ครั้งหน้านะถ้าเกิดมีโอกาสนะคะครูอ้ออาจจะเดี๋ยวจะไปไลฟ์ ที่คอนโดที่ลงทุนนะคะที่ปล่อยเช่านะคะก็เพราะว่ามันจะมีห้องที่สวยๆนะเพื่อจะได้ให้เพื่อนๆหรือว่าคนที่เข้ามาดูนะคะเพลินตานะคะ นี่ก็คือเป็น5ข้อนะคะเป็น5วิธีนะคะในการปิดการขายเลยถ้าเกิดลูกค้าบอกว่า โครงการคุณทำไมแพงจังนะคะ การที่ของมีราคาที่สมเหตุสมผลเราสามารถที่จะอธิบายลูกค้าได้อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นการที่บอกให้ลูกค้าบอกว่าแพงเนี่ย มันอาจจะไม่แฟร์เนาะเราจะต้องอธิบายข้อโต้แย้งที่ลูกค้ารู้สึกนะคะเพราะลูกค้าได้สัมผัสถึงองค์ประกอบที่มันเป็นองค์ประกอบที่ทำให้สินค้าเนี่ยมันราคาสูงหรือเปล่านะคะลูกค้าเข้าใจจริงๆหรือเปล่านะคะเดี๋ยวครูอ้อขอทวนอีกรอบเนาะ นะคะ5วิธีปิดการขายเมื่อลูกค้าบอกว่าทำไมโครงการคุณแพงจังนะคะ 1. ลองถามลูกค้ากลับไปว่าลูกค้าเปรียบเทียบโครงการไหนกับสินค้าหรือบ้านแบบไหนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดลูกค้ารู้สึกว่า มันแพงเนี่ยเราจะต้องเทียบแบรนด์ให้ลูกค้าเข้าใจเลยว่าแบรนด์เนี้ยมันอยู่ในเกรดอะไรเกรด A เกรด B เกรด C นะคะเพื่อให้ลูกค้าเข้าใจว่า budget ประมาณเนี้ยนะคะว่ามันเขาเรียกว่า budget ประมาณนี้ที่เขามองไว้เนี่ยเขาน่าจะได้แบรนด์อะไรนะคะข้อ2นะคะ ให้ถามลูกค้าว่าลูกค้าค่ะไม่ชอบส่วนไหน หรือตัด ฟังก์ชันส่วนไหนนะคะออกไปบ้างหรือเปล่าเพื่อเราจะ ลดราคาให้เขา เพื่ออะไรเพื่อให้ลูกค้ารู้สึกว่าเราเนี่ยอยากจะขายด้วยเนาะอยากจะลดราคาให้นะแต่ว่าที่ลดราคาไม่ได้เนี่ยเพราะว่าลูกค้าน่ะไม่อยากตัดฟังก์ชันที่มันแบบ เขาเรียกว่าฟังก์ชันที่มันจำเป็นอันนี้ก็ดีอันนี้ก็ดีนะคะ ข้อ3นะคะ ชี้แจงนะคะให้ลูกค้าเข้าใจว่าราคาแพงเพราะอะไรเพราะต้นทุนสูงเพราะอะไรทำไมถึงแพงนะคะ ก็ข้อ3แล้วเนาะโอเค ข้อ 4 บอกลูกค้านะคะว่าการซื้อครั้งนี้แพงก็จริงแต่ในอนาคตเนี่ยน่าจะแพงยิ่งกว่านะคะเหมือนที่อ้อเล่ามาว่าองค์ประกอบอะไรคือ 1 ค่าที่ดินนะคะค่าก่อสร้างยิ่งค่าเหล็กวันนี้แพงกระฉูดเลยนะคะทุกอย่างต้นทุนเพิ่มหมดเพราะฉะนั้นนะคะสินค้าค่ะที่จะทำในอนาคตเนี่ยมันจะต้องเขาเรียกว่าราคามันจะต้องสูงตามราคาต้นทุนอยู่แล้วนะคะ และข้อ 5 ค่ะ เพื่อปิดการขายโดยไม่ใช่แค่ราคาลูกค้าติดที่ราคาจริงๆหรือเปล่าอาจจะไม่ใช่เนาะถามลูกค้าไปตรงๆเลยค่ะว่าเฉพาะหรือเปล่าราคาหรือเปล่าที่เป็นประเด็นที่ทำให้ลูกค้าไม่ตัดสินใจค่ะนะคะอันนี้ก็จะเป็นความรู้เลยเพราะจริงๆต่างจากประสบการณ์นะคะ ครูอ้อขายของแพงมาค่อนข้างเยอะนะคะ คือบ้านราคา50ล้านเนี่ยเราทางครูอ้อเนี่ยได้ทำการขายโครงการแบบบริหารโครงการทั้งการขายและการตลาดนะคะ เราจะเจอ product อย่างนี้ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเราจะเคยชินแล้วก็ได้ยินกับ คำว่าแพงหรือราคาสูงเยอะมากเพราะฉะนั้นการปิดการขายอะค่ะเราต้องอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจเลยว่า1 2 3 4 5เพราะอะไรเพราะบางคนอะแค่บ่น แต่ไม่ได้เข้าใจจริงๆว่าคุณภาพสมราคาคืออะไรนะคะเราต้องอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจไม่ได้ว่าให้ลูกค้ารู้สึกว่า มีข้อข้องใจหรือรู้สึกไม่ดีกับโครงการที่เราทำการขายนะคะ วันนี้ก็ จริงๆวันนี้ที่มาให้ความรู้อะค่ะก็อยากให้เป็นประโยชน์นะคะเพราะว่า หลายๆโครงการที่ในวันนี้ค่ะที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เนาะก็ค่อนข้างเจอวิกฤตค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็อาจจะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับ sales team นะคะสำหรับ ผู้บริหารนะคะบริหารทีมเซลล์นะคะไว้ใช้นะคะเพื่อปิดการขายลูกค้านะคะเพราะว่าอ้อเข้าใจว่าบางอย่างที่เป็น trick อะค่ะก็อาจจะมองข้ามไปนะคะเราอาจจะลองกลับมาดูว่าทีมเซลล์อะค่ะของเราหรือว่าสินค้าเราอะค่ะติดปัญหาที่อะไรบ้างนะคะลอง list ออกมาเป็นข้อๆค่ะเราก็แก้ปัญหาทีละจุดนะคะโดยลองแก้ปัญหาที่ จากที่ไม่ต้องใช้เงินเยอะเพราะว่าบางทีเนี่ย คนอื่นอาจจะมองว่าการแก้ปัญหาเนี่ยจะต้องใช้เงินเยอะๆเลยสำหรับโครงการอสังหาริมทรัพย์นะคะเราอาจจะ list มาเลยว่าโครงการที่เราทำอยู่เนี่ยมันมีปัญหาอะไรบ้างนะคะแล้วก็แก้ไขทีละข้อนะคะ ค่ะนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะคะก็ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูนะคะอันข้อมูลนี้อาจจะเป็นความรู้เพื่อให้ทุกคนนะคะไปปรับใช้นะคะแม้กระทั่งขายของอย่างอื่นก็ได้นะจริงๆแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อให้นะคะเพื่อให้ ที่เป็นคนที่ดูแลทีมเซลล์นะคะหรือเซลล์เอง manager เองนะคะไปปรับใช้นะคะ โอ้ พี่อ้อสวัสดีครับโอ้สวัสดีค่ะน้องอ้ำเนี่ยน้องคนนี้นะคะก็เป็น top sales นะคะที่อ้อเคยดูแลอยู่นะคะก็เก่งมากเลยนะคะน้องอ้ำนะคะตอนนี้ <laughs> ค่ะ งั้นนะคะวันนี้อ้อก็อาจจะขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะถ้าเกิดนะคะเพื่อนๆหรือใครนะคะมีปัญหาเรื่องการ เรียกว่าปิดการขายหรือคะหรือการทำทีมเซลล์ค่ะสามารถนะคะสอบถามอ้อได้เลยนะคะ inbox เข้ามาหรือว่า Line ก็ได้นะคะเพราะว่าถ้าเกิดใครมีปัญหาก็อาจจะสามารถที่จะถามได้เป็นข้อๆเลยว่าตอนนี้เราควรที่จะ แก้ปัญหาจุดไหนก่อนนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะคะวันนี้ครูอ้อก็จบไลฟ์แค่นี้นะคะเดี๋ยววันหลังนะคะครูอ้อมี trick อะไรดีๆนะคะเกี่ยวกับการปิดการขายนะคะหรือการ พัฒนาโครงการหรือว่าการทำการตลาดนะคะเดี๋ยวครูอ้อจะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ บ๊ายบาย